สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพากันมาดูวิธีการสมัคร Spatial นะครับ เป็น Metaverse นะครับ จะเข้า จากเว็บไซต์ที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันคือเป็นเว็บสองมิติ สอง ดี นะ เราจะเข้าไปสู่เว็บสามมิตินะครับ ซึ่งตอนนี้มาร์คมาร์คที่เป็นเจ้าของบริษัท Facebook นะได้เริ่มได้เริ่มทำเป็นเว็บสามมิตินะครับ ตอนนี้ยกตัวอย่างตัวหนึ่งเป็น Metaverse ของ Spatial โอเค เราพิมพ์คำว่า spatial dot io นะครับแล้วเข้าไปเว็บไซต์เลย เมื่อเข้ามาหน้าจอแรกนะครับ คลิกเข้าไปเลยตรงไหนครับ Start now ปึ๊บ ตรงนี้ ให้เราล็อกอินนะ มันจะมีล็อกอินอยู่หลายแบบ เราล็อกอินด้วย Google ครับ ล็อกอินด้วย Google แล้วก็เตรียมรูปสวยๆไว้นะครับ ไว้ทำอวตารอันนี้เรากดยอมรับไปสองอันเลยนะครับ ปึ๊บ next ไป โอเค ใส่ชื่อนะครับ ชื่อเจ้าของลงไป ชื่อที่เราจะใช้ในเล่นใน Metaverse ของ Spatial นะชื่อเล่นก็ได้ โอเค next ไปครับ <coughs> ตอนนี้ก็จะถามอนุญาตได้ใช้กล้องหรืออนุญาตหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ให้เราอัปโหลดรูปภาพนะครับ upload photo มีรูปยัง หรือถ่ายสด รูปรูปเตรียมมายัง
เข้าไปในแชท
อ่า เธอดาวน์โหลดลงมานะครับ หรือจะถ่ายสดจากหน้าจอคอมก็ได้นะครับ โอเค เธอไปดาวน์โหลดรูปมาไว้ก่อนนะครับ ดาวน์โหลดรูปมา โอเคครับ เราส่งรูปมาในแชทนะครับ แล้วก็เตรียมอัปโหลดเข้าไปใน Spatial หาที่เก็บไว้ เก็บไปหน้าเดสก์ท็อปนะครับ โอเค save ตอนนี้เรากลับมาที่ Spatial เหมือนเดิมครับ เราไปอัปโหลดรูปภาพ เราไปเก็บไปที่ดาวน์โหลด เราก็เลือกที่ดาวน์โหลดนะ Open ครับ โอเค รูปดูดียัง ดูดีแล้วคลิกที่ Look Good นะครับ Look Good โอเค จากนั้นโปรแกรมจะทำการแปลงเรา ทำอวตารนะครับ จากสองมิติให้เป็นสามมิตินะ เลือกเข้าไปเลือกเพศครับ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ แปลงเป็น สาม ดี อวตารคือสามมิตินะสามมิติ เครื่องข้างในแปลงเลยครับ โอเคจากนั้นค่อยเลือกสีผิวครับ คลิกไปเลือกสีผิวใหม่เออ สีผิวนะครับ สีเอาก็ขาวๆหน่อย อ่าเลือกสีเสื้อครับเลือกสีเสื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตามดูอีกทีหนึ่งโอเค อ่าโอเคยังครับถ้าสีเสื้อโอเคคลิก look good นะครับ อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วจากนั้นนะครับให้เราคลิกไปที่ Space ครับ Space อันนี้ข้างในได้ยังโอเค เลือก New ครับ อันนี้เราเลือกตัวที่สามครับตัวที่สามเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำแกลเลอรี่นะครับแกลเลอรี่ แกลเลอรี่เรื่องที่เราสนใจนะครับต้องใช้รูปประมาณสามสิบสองรูปนะครับสามสิบสองรูป ช่วงนี้ช่วงสมัครแล้วก็ช่วงทำอวตารนะครับ อันนี้เราอนุญาตครับอนุญาต โอเคปกติแล้วถ้าเราไปเข้าไปในห้องสาธารณะนะครับเราก็จะปิดไมค์ก่อนนะเราเปิดกล้องวิดีโอก็ได้แล้วก็จอยเข้าไปในห้องครับ จอยเข้าไปในห้องเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่ใครยังไม่ได้โอเค เขาจะแนะนำนะครับแนะนำวิธีใช้เราสคริปต์ไปก่อนก็ได้ โอเคนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นห้องของเราที่ว่างๆอยู่เดี๋ยวเราลองอัปโหลดรูปเข้าไปครับคลิกเครื่องหมายบวก เราไปเลือกรูปเราที่ อัปโหลดครับอัปโหลด อัปโหลด from computer from your device เอาไปเรียกรูปแป้งเข้ามา มันก็จะอัปโหลดเข้าไปในห้องของเรา โอเค รูปเราก็จะถูกแปะติดไว้ที่ข้างฝาห้องอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เธอก็ไปออกแบบห้องเธอว่าเป็นห้องเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับแล้วค่อยใส่รูปไปนะครับ อันนี้คือวิธีสมัครเบื้องต้นนะวิธีสมัครการใช้งาน spatial และวิธีการทำอวตารเบื้องต้นนะครับคลิปนี้จบไปเท่านี้ก่อนครับขอบคุณสวัสดีครับ